โรคข้อเข่าเสื่อมพบมากในผู้สูงอายุ เวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยมวลต่างๆในร่างกายจะเริ่มลดลงนะครับ และอาการโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเวลาที่เราเป็นเนี่ยบางคนเนี่ยมีอาการปวดมากนะฮะหรือบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลหรือว่าปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมนะครับ มันจะลุกลามทำให้ข้อเข่าผิดรูป กระดูกผิดรูปได้นะครับ จนพัฒนาลุกลามไปสู่สาเหตุการเป็นโรคกระดูกพรุนนั่นเองนะครับ ถามว่ากระดูกพรุนมีผลเสียต่อร่างกายเรายังไงนะครับ ในผู้สูงอายุเนี่ยถ้าล้มถึงตายได้เลยนะฮะบางคนมีอาการข้อเข่าผิดรูปหรือกระดูกหักกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมจะแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลตัวเองในโรคข้อเข่าเสื่อมแล้วก็กระดูกพรุนนะครับ นั่นคือตัวเบต้าแคลตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเบต้าแคลเนี่ยมีมากกว่าแคลเซียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจมูกปลาแซลมอนนะฮะ และก็วิตามินต่างๆ ที่รวบรวมมาไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมหรือว่ากระดูกพรุนโดยเฉพาะ ที่สำคัญนะครับตัวแคลเซียมตัวนี้นะครับเราใช้เป็นแคลเซียม L-threonate นะครับซึ่งในตอนเด็กเนี่ยเราเคยได้ยินแคลเซียมคาร์บอเนตใช่ไหมครับแต่ว่าคาร์บอเนตเนี่ยเวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ยร่างกายดูดซึมได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือไปไหนมันก็จะกลายเป็นหินปูนครับที่เกาะตามร่างกายของเรานะครับแต่ตัว L-threonate เนี่ยร่างกายสามารถดูดซึมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลือขับออกทางปัสสาวะทางของเสียไปนะฮะซึ่งผมจะแนะนำเป็นตัวเบต้าแคลตัวนี้นะครับซึ่งผ่านการรับรองจากอย.ว่าปลอดภัยนะครับและปัจจุบันเนี่ยมีลูกค้ามากกว่า สองแสน รายที่ใช้แล้วก็เห็นผลจริงๆ มารีวิวที่หน้าเพจจริงๆนะฮะแล้วก็มีความสุขขึ้นจริงๆ หลายคนชีวิตดีขึ้นครับดังนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ลองหรือยังไม่กล้าตัดสินใจ แนะนำเลยครับอย่าปล่อยไว้ให้ลุกลามจนต้องไปเสียค่ารักษาที่มันมากกว่าซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆในท้องตลาดนะฮะซึ่งจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะฮะเบต้าแคลนะฮะคุณไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อรีวิว สองแสน รายนะครับถ้าคุณยังไม่ลองใช้เองเชื่อเป็นรีวิวตัวเองดีที่สุดครับถ้าไม่ดีจริงไม่ออกสินค้าตัวนี้ไม่ขายนานขนาดนี้แน่นอนครับ